สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ค่ะในสัปดาห์ก่อนนะคะ คุณครูเนี่ยได้ให้นักเรียนนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตไปแล้ว เดี๋ยวในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าเมื่อเราจะไปใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะคะ มีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องรู้จักก่อนนะคะ ค่ะเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เว็บไซต์ นักเรียนรู้จักเว็บไซต์ไหมคะ เว็บไซต์ก็คือแหล่งข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลของบุคคลค่ะ องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆบนระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่านักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูเนี่ยเปิดหน้าเว็บไซต์ Google ไว้ใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อคุณครูเข้าไป คุณครูก็จะเจอเว็บไซต์ค่ะ คุณครูก็พิมพ์ไปเลยค่ะ เว็บไซต์ Google นะคะ ครูก็จะเจอหน้าของเว็บไซต์ Google ค่ะ อันดับต่อไปนะคะนักเรียนโฮมเพจค่ะ นักเรียนรู้จักโฮมเพจไหมคะ โฮมเพจนะคะก็คือเว็บเพจหน้าแรกของเว็บไซต์ค่ะ จะมีความสวยงามเป็นพิเศษเลยนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เข้าชมเว็บไซต์ค่ะ และยังมีจุดเชื่อมโยงไปยังเว็บเพจต่างๆด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ คุณครูเนี่ยได้เปิดเข้ามาที่โฮมเพจของหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนชัยจิตวิทยาค่ะ โฮมเพจก็คือหน้าแรกของเว็บนั่นเองค่ะ เมื่อครูพิมพ์เข้ามาครูก็จะเจอหน้าเว็บของโรงเรียนชัยจิตค่ะ ซึ่งเราเรียกมันว่าโฮมเพจนะคะ หน้าแรกเลยค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เว็บเพจค่ะ เว็บเพจนะคะก็คือเอกสารที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ประกอบไปด้วยข้อมูลแบบสื่อผสมค่ะ เช่นข้อความ ภาพ ภาพเคลื่อนไหว เสียงนะคะ โดยการนำเสนอเนี่ยจะนำเสนอผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์เลยนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ คุณครูเนี่ยได้เปิดเว็บไซต์โรงเรียนชัยจิตวิทยาไว้ และคุณครูนะคะก็เข้าไปคลิกที่เมนูหลักเพื่อจะดูข้อมูลโรงเรียนค่ะ เมื่อคุณครูคลิกไปค่ะ จะมีลิงก์ทำการเชื่อมโยงไปหน้าเว็บเพจนะคะ เราก็จะเจอหน้าเว็บเพจที่เกี่ยวกับข้อมูลของโรงเรียนค่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าคุณครูเนี่ยได้เปรียบเทียบให้นักเรียนเข้าใจนะคะ ระหว่างเว็บไซต์โฮมเพจและเว็บเพจนะคะ ถ้าครูเปรียบเว็บไซต์เหมือนหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับความรู้ต่างๆ เรื่องของบุคคลหรือองค์กรหรือหน่วยงานใดๆนะคะ นักเรียนจะรู้ว่าอ่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร เมื่อเราหยิบหนังสือขึ้นมา เราจะเจอหน้าปกใช่ไหมคะ หน้าปกเนี่ยจะมีความสวยงาม มีข้อความที่ดึงดูดความสนใจให้เราอยากอ่านนะคะ หน้าปกก็จะเปรียบได้เหมือนโฮมเพจค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเปิดดูในหนังสือนะคะ เราจะเจอหน้าแต่ละหน้าในหนังสือนะคะ เราเนี่ยจะเปรียบได้เหมือนกับเว็บเพจเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนดูความสัมพันธ์นะคะ เว็บไซต์เหมือนหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ โฮมเพจเหมือนหน้าปกค่ะ และเว็บเพจก็เหมือนหน้ากระดาษในหนังสือนั่นเองค่ะ เราไปดูองค์ประกอบต่อไปนะคะ เว็บเบราว์เซอร์ อ่า คุ้นไหมคะนักเรียนเว็บเบราว์เซอร์ ส่วนมากเราจะเจอในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ จะเป็นโปรแกรมนะคะสำหรับแสดงข้อมูล ทั้งข้อความภาพและเสียงนะคะ ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะ จะต้องใช้โปรแกรมนี้เพื่อเปิดเว็บไซต์ หรือเรียกง่ายๆนะคะ เป็นโปรแกรมสำหรับเปิดอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือนะคะ เราจะใช้คำว่าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ หรือเบราว์เซอร์ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ มาดูนะคะว่าเว็บเบราว์เซอร์ที่นิยม อ่ะคุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดู อันดับแรกค่ะ Chrome รู้จักไหมคะ Chrome ส่วนมากนะคะเราจะใช้เว็บเบราว์เซอร์นี้ใช่ไหมคะ หรือ Internet Explorer ค่ะ Microsoft Edge Mozilla Firefox Opera Brave นะคะ แล้วแต่นะคะความถนัดการเลือกใช้เว็บเบราว์เซอร์นะคะ จริงๆแล้วนักเรียนเว็บเบราว์เซอร์นะคะ จะมีมากมายกว่านี้นะคะ แต่คุณครูเนี่ยได้ยกตัวอย่างที่เป็นที่นิยมนะคะสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือเป็น iPad โทรศัพท์มือถือนะคะ นักเรียนก็จะมีเว็บเบราว์เซอร์ที่นักเรียนมักนิยมใช้นะคะ จะแตกต่างกันไปค่ะ แต่เว็บเบราว์เซอร์มีข้อเดียวที่เหมือนกันค่ะ เอาไว้เพื่อเปิดอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ อ่ะ อันดับต่อไปนะคะ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล นะคะ จะเป็นตำแหน่งชื่อเรียกของเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งต้องระบุเมื่อต้องการเปิดเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล นะคะ ก็จะย่อมาจาก Universal Resource Locator นะคะ ค่ะนักเรียน ยู อาร์ แอล เนี่ย หรือเรียกง่ายๆ คือชื่อของเว็บไซต์นั่นเองค่ะ เรานะคะก็จะนำชื่อของเว็บไซต์มาพิมพ์ตรงที่อยู่เว็บไซต์นะคะ เพื่อที่เราจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆค่ะ อาจจะสังเกตว่าคุณครูเนี่ยพิมพ์ ยู อาร์ แอล ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ จี แอล อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คุณครูก็จะสามารถเข้าเว็บไซต์ของ Google ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เอช ที ที พี เอช ที ที พี นะคะ ย่อมาจาก Hypertext Transport Protocol นะคะ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อเราพิมพ์ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นะคะ เมื่อเราคลิกไปดูตรงที่อยู่เว็บไซต์เราจะเจอ เอช ที ที พี ขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วมาดูข้อแตกต่างนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่านักเรียนเนี่ยจะเห็นอยู่สองอย่างค่ะ เอช ที ที พี เอส และ เอช ที ที พี เฉยๆนะคะ ค่ะ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้ามี เอช ที ที พี เอส มี S เติมท้ายนะคะ จะสามารถป้องกันการโจรกรรมข้อมูลได้ดีกว่า เอช ที ที พี นะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะว่าเว็บไซต์ใดน่าจะมีความปลอดภัยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่ามี S เติมท้ายนะคะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ลิงก์ค่ะ คุ้นไหมคะคำว่าลิงก์ค่ะ ลิงก์นะคะ ก็คือเว็บไซต์บางเว็บไซต์ที่สามารถเชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆ หรือส่วนอื่นๆนะคะ ของเว็บไซต์ได้ โดยตำแหน่งที่เชื่อมโยงไปนั้นเรียกว่าลิงก์ มีหลายรูปแบบค่ะ ทั้งข้อความ ทั้งภาพ หรือภาพเคลื่อนไหวนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเวลาที่เราเข้าไปใช้งานในอินเทอร์เน็ตนะคะ เรามีการกดเข้าไปเพื่อจะไปดูข้อมูลบางอย่างในนั้นนะคะ ลิงก์เนี่ยก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงเราไปค่ะ เช่น ดูตัวอย่างนะคะ คุณครูเนี่ยได้เปิดค้นหาว่าคุณครูจะเข้าเว็บไซต์โรงเรียนชัยจิตวิทยาใช่ไหมคะ คุณครูก็คลิกไปที่ลิงก์ ลิงก์ก็จะทำตัวเชื่อมโยงค่ะ เป็นตัวการที่เชื่อมโยงไปหาหน้าโฮมเพจของเว็บไซต์โรงเรียนชัยจิตวิทยาค่ะ หรือเราเนี่ยต้องการเข้าไปดูรูปภาพ เราก็กดไปที่ลิงก์ อ่ะ กดไปที่รูปภาพเลยค่ะ แล้วลิงก์ก็เป็นตัวเชื่อมโยงไปเพื่อให้เราเห็นรูปภาพขนาดเต็มค่ะ เหมือนที่นักเรียนเข้าอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนต้องการดูข้อมูลอะไรนักเรียนก็แค่จิ้มลงไปที่ลิงก์หรือคลิกไปนั่นเองค่ะ เราก็จะสามารถเชื่อมโยงไปยังข้อมูลนั้นๆได้ค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ World Wide Web ค่ะ World Wide Web นะคะ จะเป็นบริการบนอินเทอร์เน็ตค่ะ บริการนี้นะคะ จะเป็นการเปิดเว็บไซต์ต่างๆ ที่รวมกลุ่มข้อมูลไว้ให้ผู้เปิดอ่านนะคะ หรือ network ที่มีการเชื่อมต่อกันทั่วโลกเลยค่ะ ค่ะ สรุปว่า World Wide Web นะคะ จะเป็นการเปิดเว็บไซต์ที่มีทั้งหมดอยู่ในทั่วโลกนะคะ มาให้บริการเราค่ะ สำหรับการดูข้อมูลนะคะ อ่ะ อันดับต่อไปนะคะ Search Engine คือโปรแกรมหรือเครื่องมือที่ใช้ค้นหาข้อมูลบนเว็บไซต์ หรือเว็บไซต์ที่ใช้ค้นหาข้อมูลค่ะ เรียกว่า Web Search Engine ค่ะ Search Engine นะคะ นักเรียนจะได้ยินบ่อยค่ะ เวลาที่เราเข้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย เราต้องการค้นหาข้อมูลใช่ไหมคะ เราจะต้องมองหาก่อนเลยค่ะ ตรงไหนมี Search Engine ให้เรา ข้อสังเกตนะคะ จะมีที่ให้กรอกข้อมูลและมีเครื่องหมายค้นหาค่ะ และมีปุ่มให้เราค้นหาใช่ไหมคะ อ่ะมาดูเว็บ Search Engine ที่เป็นที่นิยมนะคะ Google ค่ะ ใช่ไหมคะ นักเรียนใช้บ่อยใช่ไหมคะ Google เราค้นหาอะไรเรามักจะใช้ Google นั่นเอง หรือ Bing ค่ะ Bing ก็เข้าได้นะคะ เว็บไซต์ Bing นะคะ ค่ะ เว็บไซต์ Yahoo ค่ะ นักเรียนมี Search Engine ให้เราเหมือนกันนะคะ นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้ด้วยค่ะ ค่ะ คุณครูก็ ขออธิบายนะคะ การใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับการใช้บริการการเข้าเว็บไซต์ต่างๆนักเรียนควรจะต้องรู้เอาไว้นะคะว่าอะไรเรียกว่าอะไร เว็บไซต์โฮมเพจเว็บเพจคืออะไรนักเรียนเข้าไปศึกษานะคะ ค่ะสำหรับใครไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนดูคลิปวิดีโอคุณครูได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะคุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ